ดีทุกท่านนะครับ Guten Morgen คือจริงๆเนี่ยผมก็ เป็นคน อะไรนะ ไม่ค่อยได้ มีการปาฐกถาอะไรมากเพราะฉะนั้นก็วันนี้ถือว่ามาเป็นการ พูดคุย แลกเปลี่ยนความเห็นประสบการณ์กันดีกว่านะครับ คือในวงการการทูตเนี่ยเขามักจะพูดว่าก็จะมีสโลแกนว่า short speech move hearts นะครับ long speeches move chairs เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากที่จะพูดยาวให้อะไรนะทุกคนอยากจะลุกออกแล้วก็ไม่อยากฟังแล้วนะเพราะฉะนั้น ก็เลยเดี๋ยวจะพูดกันคุยกันแบบ อย่างสั้นๆนะครับแล้วก็หากมีอะไรที่จะร่วมกันแชร์เนี่ยนะก็ยินดีนะครับ ก็ดีใจนะครับอย่างก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมหญิงไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติ ชวนผมมาร่วมในงานวันครอบครัวในวันนี้นะครับก็ทราบว่าจัดมาเป็นปีที่ 17 แล้วใช่ไหมครับนะก็ หมายความว่ายังไงหมายความว่าก็คือครอบครัวเนี่ยถือเป็น สิ่งสำคัญนะครับเป็นรากฐานสำคัญในการ หล่อหลอมเนี่ยสมาชิกในบ้านของเราเนี่ยนะครับ ให้เป็น จะเรียกว่าอะไรจะให้เป็นมนุษย์พันธุ์ดีนะฮะมนุษย์พันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีความรับผิดชอบนะครับ แต่ คือผมอาจจะพูดไม่ใช่ว่าในมุมมองของนักการทูตนะแต่ผมคิดว่า เรื่องของความสำคัญของครอบครัวเนี่ยมันมีความหลากหลายมากนะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละครอบครัวก็จะมี วิถีชีวิตที่แตกต่างกันนะครับมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะครับ เพื่อที่เราที่จะเผยแผ่แล้วก็นำ พลังนะจากตัวเราเนี่ยไปสู่ครอบครัวเราได้นะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ควรจะมีก็คือว่า หลายหลายท่านอาจจะได้ยิน คำว่า gross happiness product ใช่ไหม คือเป็นความสุขของมวลมนุษย์มวลความสุของค์รวมของมวลมนุษย์นะสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าจะเป็นรากฐานสำคัญในการที่เราจะ สร้างครอบครัวของเราเนี่ยนะครับให้มีความสุขซึ่งแน่นอนที่สุดก็จะต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองนะครับ เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ย อยู่กันอย่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยทุกท่านต้องทราบดีว่าการที่จะประสบความสำเร็จในการ มีชีวิตครอบครัวที่ดีที่เป็นสุขเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จ ใช่ไหมมันไม่มีสูตรสำเร็จผมคิดว่ามันเป็น ทักษะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตนะฮะเป็นศิลปะและ ศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งนะในการที่ใช้ชีวิตที่เราจะต้องนำมาปรับใช้ นะฮะมันมี ปัจจัย ที่เราควบคุมไม่ได้ที่เราพบเจอในสังคมเนี่ยตลอดเวลาซึ่งผมถือว่ามันเป็นความท้าทายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานก็ตามนะการใช้ชีวิตในสังคม ที่เราออกจากบ้านไปนะครับที่ต้องไปพบเจอนะครับและการใช้ชีวิตที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้ชีวิตร่วมกับสมาชิก ครอบครัวเป็นที่รักของเราในบ้าน นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในประเทศสวิสเนี่ยเรามาจากประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของ ความหลากหลายหรือความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมหรือค่านิยมเนี่ยอันนี้ก็เป็นความท้าทายที่เราจะต้องมาปรับตัวนะครับในการที่จะอยู่ร่วมกันกับครอบครัวของเราซึ่ง อย่างที่ทราบกันนะคือ หลายๆอย่างเนี่ยความคิดค่านิยมตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอาจจะคนละขั้วกันด้วยซ้ำไปในบางเรื่องนะเพราะฉะนั้น ไอ้ปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ เราจะต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ต้องใช้ทักษะ นะทีนี้ผมก็อยากจะ เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าตัวผมเองเนี่ยนะฮะตัวผมเองก็เอาตัวผมเป็นหลักก็แล้วกันว่าเรามองว่าไอ้ทักษะที่สำคัญเนี่ยนะฮะในการที่จะนำมาใช้ในการที่จะอยู่กับครอบครัวของเราเนี่ยสร้างความสุขความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ ก็ที่สำคัญก็คือว่า เราจะต้อง เริ่มจากการ สร้างความสุข สร้างความสงบนะครับแล้วก็การมีสติให้กับตัวเราก่อนผมว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับเพราะถ้าเราไม่มี สิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ นำพลังบวกทั้งหลายเนี่ย ไป แก้ไขปัญหานะครับไป Overcome ไอ้ความท้าทายต่างๆเนี่ยที่เราต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลาเนี่ยได้นะครับ ชีวิตคู่เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเริ่มจากผมอยากจะเริ่มจากชีวิตคู่ระหว่างสามีภรรยาก่อนนะครับหรือแฟนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย แน่นอนก็คือความสุขเริ่มจากตัวเรามีความรักซึ่งกันและกันนะฮะที่สำคัญก็ ทักษะที่จำเป็นมากๆก็คือเรื่องของการปรับตัว แล้วก็การสื่อสาร นะสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับการปรับตัวคืออะไรก็คือเราจะต้องปรับตัวหาความสมดุลนะครับระหว่าง คนสองคนเนี่ยที่ มีสัญญาร่วมกันที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ง่ายนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ รู้จักกับภรรยาเนี่ยตอน เรียนปีหนึ่งนะก็เป็นแฟนกัน ประมาณ10 ปีนะเกือบ10 ปีก็แต่งงานก็จริงๆก็ตอนนี้ก็รู้จักกันมาน่าจะ35 ปีแล้วก็คือเกินครึ่งชีวิตนะแต่ว่าคือเราเองเนี่ยแม้ว่าเราอยู่กันมาเรารู้จักกันมานานขนาดนี้ทุกวันนี้เราก็ยังต้องมีการปรับตัว ในบางเรื่องอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องของการปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากคือเราอย่าคิดว่าสิ่งที่เรา คิดว่าใช่วันนี้ อีกหนึ่งปีข้างหน้ามันจะยังใช่อยู่มันก็อาจจะไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยนะก็ต้องปรับตัวแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องพยายามที่จะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากนะครับแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ทีเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถที่จะสื่อสารนะครับมี communication ซึ่งกันและกันได้อย่างเข้าใจอย่างถ่องแท้และลึกซึ้งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของภาษาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับและที่ผมรู้สึกประทับใจในชุมชนไทย ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะก็คือ มี คือทางสมาคมทั้งหลายเนี่ยนะฮะมีความตั้งใจนะครับแล้วก็รู้ดีว่าภาษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับมีการ อบรมนะครับแล้วก็มีการ สอนนะทั้งภาษาเยอรมันนะครับและ คือภาษาท้องถิ่นนะฮะในฝั่งฝรั่งเศสก็อาจจะมี สมาคมที่เขาสอนภาษาฝรั่งเศสนะครับให้กับคนไทยและที่สำคัญก็คือว่าก็ยัง มีการช่วยสอนภาษาไทยนะครับให้กับ ลูกหลานเราที่เป็น second หรือเป็น third generation นะครับนอกจากภาษาแล้วก็ยังมีการสืบทอดสอนประเพณีวัฒนธรรมของไทยนะครับ ให้ยังคงอยู่ซึ่งผมมองว่า อย่างที่ผมมาที่สมาคมครั้งแรกเนี่ยผมก็เคยพูดไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนไทย ชุมชนไทยที่อยู่ที่นี่นะคือตัวแทนของประเทศไทยที่แท้จริงนะคือเป็นท่านทูตจริงๆแล้วเป็นท่านทูตของประเทศที่แท้จริงนะเพราะว่าท่านเนี่ยอยู่ที่นี่ท่านปักหลักมีตั้งรกรากนะครับแล้วก็ตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วแต่ในขณะที่พวกผมทุกคนที่มาเนี่ยเราก็อยู่กันช่วงหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนไปเราก็จะกลับไปแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถ ช่วยแล้วก็สนับสนุนพวกท่านได้เนี่ยก็คือเราจะทำยังไงให้พวกท่านสามารถทำหน้าที่นะครับเป็นทูตของประเทศไทยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้อย่างดีนะนี่ก็คือหน้าที่ของเรานะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงการใช้ชีวิตกับสามีภรรยานะก็คืออาจจริงๆไม่ทราบนะเพราะพวกท่านทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าผมก็ได้นะแต่ว่า ก็ถือว่า ลองฟังมุมมองของผมก็แล้วกันนะฮะนี่ก็คือในเรื่องของเมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของการสื่อสารนะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับความ ซึ่ง เมื่อมันมีสองปัจจัยนี้แล้วเนี่ยมันก็จะนำมาสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับความยืดหยุ่น ซึ่งกันและกัน ซึ่งก็ต้อง แน่นอนก็ต้องเป็นไปด้วยเหตุด้วยผลด้วยความพอดี นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะผมว่าคิดว่า สามปัจจัยเนี่ยนะฮะมันก็เป็นตัวแปรที่สำคัญนะฮะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่จะทำให้คู่ชีวิตการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย สามารถที่จะอยู่กันได้อย่างมีความสุขได้นะครับและ ประเด็นต่อมาเมื่อความสัมพันธ์กับเมื่อเราครอบครัวเราเจริญมีลูกมีหลานขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งใช่ไหมครับที่เราจะ ดูแลเลี้ยงดู ลูกเราอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันระหว่างตะวันตกตะวันออกจริงๆนะฮะเริ่มจากการ ให้อาหารลูกเนี่ยนะท่านสังเกตนะคนไทยอ่ะใช่ไหมจะรวยพันล้านหมื่นล้านหรือจะเป็นคนจนเนี่ยเราก็จะป้อนข้าวลูกเราเนี่ยแหละ จน 4-5 ขวบ ใช่ไหมกว่าคนไทยเด็กไทยจะทานข้าวได้เนี่ยเองเนี่ย ก็ ใช้เวลาอยู่หลายปีใช่ไหมแต่ในขณะที่โลกตะวันตกเนี่ย6 เดือน 8 เดือนเขาให้นั่งเก้าอี้แล้วทานเองสกปรกยังไงก็ใช่ไหม คือการเริ่มต้นในการปลูกฝัง DNA ของคนเนี่ยมันแตกต่างกันแล้ว นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เราเองเนี่ยก็จะต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะฮะแล้วก็พยายามที่จะ มาปรับ ตัวซึ่งกันและกันทีนี้ในส่วนของ การ ดูแลหรือเลี้ยงดูลูกเนี่ยอันนี้ผมว่า ปัจจุบันเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะใช้ ตรรกะหรือวิถี ที่เดิมๆที่เราคุ้นชินเนี่ยในการที่จะพูดคุยหรือเลี้ยงดูลูกหรือสั่งสอนลูกได้เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้นะเขาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอายุในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ ได้เร็วมาก นะทุก3 ปี 5 ปีมุกเดิมๆที่เราเคยใช้กับเขามันใช้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมฮะแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรที่สำคัญคือ ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่มีโซเชียลมีเดียเข้ามาเนี่ย นะพ่อแม่นะคือเอาอย่างนี้ผมอยากใช้คำว่า สุภาษิตที่ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ย นะผมว่ามันจะนับวันมันยิ่งน้อยลงทุกวันมันจะไม่ค่อยจะมีเพราะอะไรเพราะว่าสมัยเราเนี่ยเราได้รับการปลูกฝังเรียนรู้จากสิ่งที่พ่อแม่พูดเป็นหลัก แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ละ เด็กได้เรียนรู้จากโซเชียลมีเดีย ใช่ไหมจากอินฟลูเอนเซอร์ ต่างๆใช่ไหมเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาพึ่งพาความรู้ทักษะของพ่อแม่เป็นหลักเหมือนสมัยรุ่นพวกเรา ใช่ไหม เขาไม่รู้อะไรเขาสามารถกด Google ได้เลย ใช่ไหมไม่ต้องพึ่งเราเลยเราเองก็จะต้องพึ่ง Google เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องพยายามเข้าใจเขานะครับและโดยเฉพาะท่านทั้งหลายที่มี บุตรชายบุตรสาวเนี่ยที่เป็นเริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเนี่ยคือ generation ใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องสำคัญคือเราจะต้องมีจิตใจที่เปิดกว้างกับเขาต้องรับฟังความเห็นของเขานะ ตรรกะของ generation ใหม่ๆเนี่ยคือมันคนละตรรกะกับตัวเราไปละที่เราเคยรับทราบรับฟังมานะเพราะฉะนั้น การปรับตัวนะครับเป็นสิ่งสำคัญ การเปิดกว้างในการรับฟังความเห็นของเขาเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่อาจจะช่วยเราได้เนี่ยนะก็คือว่าการเอาใจใส่และการให้เวลา กับลูกเราแต่อันเนี้ยมันจะต้องเริ่มมาตั้งแต่เขายังเด็กๆอยู่แล้วเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะสร้าง bonding ระหว่างพ่อแม่กับลูก นะมันจะสร้าง bonding ระหว่างพ่อแม่กับลูกซึ่ง ในอนาคตเวลาลูกเป็นวัยรุ่นเริ่มไม่ฟังเนี่ยบางทีไอ้ bonding เหล่านี้มันจะช่วยทำให้เรา สามารถเข้ามา แก้ไขปัญหาในบางเรื่องผ่อนหนักเป็นเบาให้เขาได้จากประสบการณ์ที่เรามี เพราะวัยรุ่นเขาอาจจะมีความรู้ได้รับ อิทธิพลอะไรต่างๆมาแต่ว่าเขาอาจจะยัง ขาดประสบ บการณ์ในบางเรื่องซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราก็สามารถที่จะมาเติมเต็มมาช่วยเหลือเขาได้นะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะแต่ว่าผมว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยผม ในส่วนของผมเนี่ยผมจะมักจะพูดกับตัวเองเสมอว่า คือเราอ่ะไม่ใช่ เจ้าของชีวิตของลูกนะ เราไม่ใช่เจ้าของชีวิตของลูกเราไม่ได้เป็นเจ้าของเขา นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเราทำหน้าที่พ่อแม่ ให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดโดยใช้อาจจะใช้ทักษะเหล่านี้เข้ามาช่วยนะฮะแล้วก็ช่วยปลูกฝัง อาจจะต้องพยายามไม่ทำโดยทางตรงแต่ว่าทางอ้อมนะฮะแล้วก็ให้เวลาเอาใจใส่ต่างๆเขาเนี่ยเพราะว่า คือผมเชื่อว่า เราทำหน้าที่พ่อแม่ของเราแล้วเนี่ยลูกจะต้องไปตัดสินใจเอง ว่าคุณจะดำเนินชีวิตคุณยังไงใช่ไหมคุณจะเลือกหลายคนอาจจะเชื่อในเรื่องของ destiny ใช่ไหมฮะว่าโชคชะตาแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันสิ่งที่เราคิดว่า ดีคุณลูกคุณต้องไปเป็นลูกเนี่ยอยู่ต้องเป็นหมอเหมือนพ่อนะต้องไปเรียนทนายต้องเป็นทนายเหมือนพ่อเหมือนคุณปู่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ละเพราะสิ่งที่เราเห็นว่ามันน่าจะดีเนี่ยเราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะดีสำหรับเขาจริง นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพยายามเตือนตัวเองนะฮะแล้วก็พยายามใช้ตลอดคือว่าเราก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแต่ว่า แน่นอนที่สุดก็คือลูกก็ต้องตัดสินใจเองและเมื่อเขาตัดสินใจแล้วเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน เขาอย่างเต็มที่นะก็โดยสรุปเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เรียนว่า คือการใช้ชีวิตครอบครัวมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะมันเป็นศาสตร์มันเป็นศิลป์เป็นศิลปะและที่สำคัญมันก็เป็นเรื่องของ timing ด้วยนะฮะว่าในสถานการณ์แบบไหนเราควรที่จะทำตัวอย่างไรนะฮะคือท่านก็รู้จักเรื่อง มักคุณเป็นศาสนาพุทธอย่างเรื่องพรหมวิหารสี่อย่างเงี้ยนะฮะผมก็คิดว่ามันก็เป็นหลักที่ เราสามารถนำมาใช้ได้ตลอดนะฮะ timing เนี่ยนะฮะเราจะใช้ความเมตตา ในสถานการณ์ไหนใช่ไหมกรุณาในสถานการณ์ไหนมุทิตาในสถานการณ์ไหนอุเบกขาในสถานการณ์ไหน บางทีมันก็ต้องจัดลำดับความสำคัญใช่ไหมคือเราจะกรุณาอย่างเดียวในทุกเรื่องมันก็ไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไอ้สิ่งเหล่านี้ถึงอยากจะเรียกว่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์แล้วมันไม่มีสูตรสำเร็จอย่างที่ผม เล่าให้พูดตั้งแต่ต้นนะแต่ก็ คิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็น่าจะเป็นเกร็ดอะไรที่ผมตัวผมเนี่ยพยายามใช้อยู่แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านแต่ว่าผมก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็คงทำอยู่แล้วล่ะนะในสิ่งเหล่านี้นะฮะแล้วก็ วันนี้ก็อย่างที่เรียนนะว่า ก็รู้สึกดีใจ มากๆนะฮะว่าที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยนะเดี๋ยวถ้าจะอยากจะถามอะไรก็ยินดีนะฮะนะครับตอนก่อนจะจบเนี่ยผมมีอะไรฝากไว้นิดนึงนะฮะคือเผอิญไปอ่านอันนี้ก็มาจากโซเชียลมีเดียนะฮะ คือมันก็ มี สิ่งหนึ่งที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยก็เครดิตอันนี้ได้มาจากลูกสนบุ๊กนะอันนี้ต้องให้เครดิตที่มาด้วยนะว่าเขาก็ สรุปสั้นๆนะฮะว่า ทักษะหรือว่าสิ่งที่ตัวแปรสำคัญในการใช้ชีวิตเนี่ยที่จะเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าสติเนี่ยถ้าเรามีสติเนี่ย ทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก นะฮะ อคตินะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะ ใจเย็นนะครับ เรื่องก็จะสงบเร็วนะถ้าใจร้อนเนี่ยมีแต่เรื่องจะวุ่นวายมากขึ้น นะ การให้อภัยเนี่ยนะฮะ แม้ยังมีเชื้อแต่ก็จะไม่ติดไฟ นะ ความอาฆาต แม้ยังไม่จุด แต่ก็พร้อมที่จะลุกไหม้ นะคือมันมีความลึกซึ้งมากนะเพราะฉะนั้นคือการมองโลกในแง่ดีเนี่ย จะเห็นทางออกนะฮะแล้วก็ ถ้ามองในแง่ร้ายเนี่ยก็มักจะเห็นทางตันมากกว่าทางออกไม่เห็นแสงสว่างนะครับ ผู้เขียนเขาสรุปว่าคุณธรรมความรักความเมตตาเนี่ยก็จะ สยบผู้คนสยบเรื่องราวแล้วก็ช่วยลบรอยร้าวและความบาดหมางได้นะครับก็ทำให้ ผมก็คิดว่าทำให้เราอยู่กันในสังคมที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยอย่างมีความสุขอย่างมีความสงบนะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย ความสุขในครอบครัวของเราเนี่ยมันก็จะ มีความยั่งยืนนะครับจากสิ่งเหล่านี้นะครับก็ขอฝากไว้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านทั้งหมดสุดท้ายนะก็อย่างที่เรียนนะฮะท่านต้องไปใช้ทักษะศาสตร์และศิลป์ของตัวท่านเองนะครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านเอกอัครราชทูตจิตติพัฒน์ทองประเสริฐมากๆนะคะสำหรับข้อคิดชีวิตครอบครัวงามค่ะ
มีคำถามอะไรก็ยินดีนะครับ
มีคำถามอะไรไหมคะ
ที่จะพูดสั้นไปหน่อยแต่ว่าก็เดี๋ยวกลัวท่าน
กำลังดีค่ะพระอาจารย์
อาจารย์
ก็ไม่มีคำถามเนาะ
มีแต่คำชมค่ะ
มีแต่คำชมชมได้ค่ะพี่ชมว่าอะไรคะ
ค่ะ ชมว่าพูดได้ดีมากค่ะ
พูดได้ดีมาก
ตรงจุดค่ะแล้วก็ใจความแต่ว่าเข้าใจค่ะ
ตรง
ใจความสั้นแต่เข้าใจ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ดีครับมีอะไรก็